คันนี้เป็น CR-V G ห้า นะครับ ชุดแก๊สเป็น AC Auto Gas นะครับ ในกล่องนี้จะเป็น AC Stag สี่ Qnext Plus นะครับ เป็นรุ่นสามารถจูนอัตโนมัติ แล้วก็เชื่อม โอ บี ดี กับรถยนต์ได้นะครับ ทำให้การปรับจูนอัตโนมัติสมบูรณ์นะครับ อันนี้คือชุดคิดนะครับ ตัวนี้เป็นกล่อง อี ซี ยู นะครับ Stag สี่ Qnext Plus นะครับ กล่องรับประกัน ห้า ปี มีฟังก์ชันเชื่อมต่อ โอ บี ดี ปรับจูนอัตโนมัตินะครับ กล่องก็แปะวอยรับประกันสินค้าชัดเจนนะครับ ตัวนี้รับประกัน ห้า ปีครับ นำเข้าโดยบริษัท AC Auto Gas นะครับ ส่วนอย่างอื่นจะเป็นอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้เป็น Map Sensor วัดแรงดันแก๊สนะครับ ที่ทางในชุดคิดจัดมาให้นะครับ สินค้าทุกตัวจะมีสติกเกอร์รับประกันชัดเจนนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นสวิตช์แก๊สนะครับ สวิตช์แก๊สที่ไว้กดเลือกน้ำมันกดเลือกแก๊สพร้อมแจ้งระดับแก๊สนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นชุดสายไฟนะครับ สายไฟควบคุมระบบแก๊สต่างๆ ทั้งหัวฉีดทั้งหม้อต้มทั้งถังแก๊สจะควบคุมด้วยสายไฟชุดนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์พวก Level Gauge นะครับ ที่ทางชุดคิดจัดมาให้นะครับ กล่องรุ่นนี้ทาง เอ ซี รับประกัน ห้า ปีนะครับ ส่วนอุปกรณ์ปลีกย่อยอื่นเช่นหัวฉีดหม้อต้มพวกนี้จะรับประกัน สอง ปีครับ ตัวนี้จะเป็นหัวฉีดแก๊สฮาน่านะครับ ฮาน่าบลูเบอร์สีน้ำเงินนะครับ ที่ใช้ติดตั้งกับ ซี อาร์ วี รุ่นนี้แล้วใช้งานได้ดีไม่มีปัญหาครับ จะแนะนำหัวฉีดฮาน่ารุ่นนี้เลยครับ ตัวนี้จะเป็นหม้อต้มแก๊สนะครับ หม้อต้มแก๊สก็จะมีติ๊กเกอร์แปะมาเรียบร้อยนะครับ แต่ทางร้านจะใช้กับ ซี อาร์ วี รุ่นนี้จะใช้เป็น Tomasetto Nordic เอ็กซ์ พี สองร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ อันนี้คือรางหัวฉีดติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ รางหัวฉีดก็จะมี support ยึดขายึดแน่นหนามั่นคงถาวรนะครับ ตัวนี้คงทนเลยครับ เป็นมาตรฐานมีจุดยึด stud ทุกอย่างทำจากสเตนเลสนะครับ ส่วนขายึดก็พับขึ้นรูปมาเลยครับ จะอยู่ลักษณะนี้ครับ ส่วนด้านขวามือตรงนี้จะเป็นตำแหน่งติดตั้งหม้อต้มแก๊สนะครับ Tomasetto Nordic เอ็กซ์ พี สองร้อยห้าสิบ แรงม้า เพียงพอและ ใช้งานไม่มีปัญหานะครับ อันนี้คือรางหัวฉีดติดตั้งเรียบร้อยแล้วจะเป็นลักษณะนี้นะครับ รางยึดเข้ารูป อยู่ได้ระดับ มั่นคงถาวรนะครับ แน่นหนาใช้เป็นสิบปีไม่มีปัญหาครับ ไม่สั่นไม่หลุดไม่หัก ออกจากหม้อต้มก็เป็นไส้กรองแก๊สนะครับ ส่วนตรงนี้แบตเตอรี่ก็จะมีฟิวส์ฟิวส์แก๊สก็เชื่อมกับขั้วบวกขั้วลบนะครับ เนี่ยงานห้องเครื่องหลังติดแล้วจะเป็นลักษณะนี้นะครับ รางหัวฉีดวางเรียบร้อย แข็งแรงนะครับ อันนี้เป็นวาล์วที่ถังแก๊สนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีแก๊สนะครับ ไฟ แอล อี ดี จะขึ้นแค่จุดเดียวนะครับ นี่กำลังเติมแก๊สนะครับ อันนี้แก๊สเต็มถังนะครับ แอล อี ดี จะขึ้นทั้งหมด ห้า จุดนะครับ คราวนี้เลือกติดตั้งถังแก๊สขนาด หกสิบสอง ลิตรนะครับ หกสิบสอง ลิตร ด้านล่างถังแก๊สเราก็จะมีแผ่นโฟม ยางนะครับ ทนความร้อนกันความชื้นนะครับ ติดตั้งให้นะครับ ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งหัวเติมแก๊สครับ ขายึดมั่นคงแข็งแรงนะครับ นี่สวิตช์แก๊สตอนนี้ใช้น้ำมันอยู่นะครับ ไฟจะขึ้นลักษณะนี้ อันนี้ใช้โหมดแก๊สนะครับ สัญลักษณ์จะเป็นลักษณะนี้นะครับ มีระดับแก๊สขึ้นมาด้วยครับ โปรแกรมจูนก็ติดตั้งเสร็จก็ปรับจูนสมบูรณ์ทุกย่านนะครับ ย่าน Closed Loop ย่าน Open Loop เส้นจูนทับกันดีครับ
สายไฟถูกเหรอ
อันนี้เป็นค่าที่อ่านได้จาก โอ บี ดี ของระบบแก๊สนะครับ หลังจูนแล้วค่า เอส ที เอฟ ที นะครับ บี หนึ่ง ค่านี้ต้องจูนให้ใกล้ศูนย์นะครับ ทุกย่านนะครับ การทำงานถึงจะสมบูรณ์ไม่มีปัญหาใดๆตามมานะครับ อันนี้ก็เป็นงานห้องเครื่องก่อนติดตั้งนะครับที่ถ่ายไว้นะครับ หลังติดตั้งเข้าไปก็คือจะมีรางหัวฉีดมีหม้อต้มเข้ามานะครับ ส่วนอย่างอื่นยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ